สวัสดีค่ะ ส่งโมเมนต์ลิซ่าลัดฟ้าไปปารีส ติดเทรนด์โลก ล่าสุดเดินทางถึงเป็นที่เรียบร้อย เล่นทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์ฟินกันยกใหญ่ค่ะสำหรับไอดอลสาวชาวไทย ลิซ่าแบล็กพิงค์ที่เธอได้ลัดฟ้าไปปารีสเพื่อร่วมงานแบรนด์หรูฝั่งยุโรป ท่ามกลางแฟนคลับและสื่อมวลชนที่ไปตามเก็บภาพ ซึ่งการปรากฏตัวของเธอแต่ละครั้งบอกเลยสุดอิมแพคทำเอาติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกอย่างรวดเร็ว ล่าสุดในเช้าวันที่ 13 มีนาคม 2022 น้องลิซ่าก็เดินทางถึงปารีสอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ซึ่งจากคลิปภาพที่แฟนๆแชร์ออกมาให้ชม เราก็จะเห็นการ์ดของทางซีลีนมารับทีมงานและตัวน้องเพื่อความปลอดภัย แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆประทับใจทำให้การมารับครั้งนี้มีความหมายมากขึ้นไปอีกก็คือลิซ่าเลือกที่จะออกประตูปกติ แน่นอนว่าบิงฝรั่งเศสตื่นเต้นและรอกันเยอะมาก ทันทีที่ลิซ่าเดินมาบิงฝรั่งเศสก็รุมแย่งกันเข้ามาถ่ายรูป มอบดอกไม้กันยกใหญ่ แต่ลิซ่าก็ยังร่าเริง ทักทายแฟนๆทุกคนสุดคึกคัก ไม่รู้ไปเอาพลังมาจากไหน น่ารักสดใสมากๆ เสน่ห์แรงเกินต้านจนแฟนเกิร์ลมาบอกรักลิซ่าเป็นภาษาไทย เล่นทำเอาลิซ่าตาโตเลยทีเดียว ทั้งนี้ค่ะยังมีบิงที่เจอตัวน้องเป็นๆบอกว่าลิซ่าโดนกล้องทำร้ายไม่ยุติธรรม เพราะน้องสวยน่ารักกว่าในรูปมากๆ นี่คือสภาพคนเดินทางข้ามทวีป และใส่แมสคำนี้คือปังมาก อย่างไรก็ตามค่ะ จากคลิปที่เผยออกมาก็ยังมีบิงบางส่วนออกมาเตือนบิงฝรั่งเศสที่รุมน้องหรือเข้าประชิด เข้าใจว่าตื่นเต้นแต่อยากให้ respect พื้นที่ส่วนตัวน้องและห่วงเรื่องโควิดที่อาจจะส่งผลกระทบกับตัวน้องได้ และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์ลิซ่าที่สนามบิน ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์อัปเดตให้ฟังเช่นเคย เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ